อยากไปเที่ยวดิสนีย์
อยากไปดิสนีย์
แล้วขอโทษนะคะ อากาศเย็นมาก ฝนก็ตกทุกคนแบบว่า
ก็ลงตอนเช้าด้วยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราไม่มีเวลาอยากไปดิสนีย์เรื่องของหญิงเนี่ยมีเยอะมากเลยเนาะจริงๆแล้วว่า
โอ้
ใช
ตอนตอ่นตอนที่เราไป
ก็
พอเออ
ญี่ปุ่นกันด้วยเนาะ
อ่ะพูดพูดพูดเร็ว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 
เยอะมากเลย คือเขาจะเป็นน้องคนสุดท้องของกลุ่มเรา เพราะฉะนั้นนี่คือทุกคนจะต้องเอาอกเอาใจ
อืมอืม
แล้วเขาจะงองแงงงองแงง
อืม
เออเออ
อืม
แต่ก็คือแล้วก็เออไม่เป็นไรน้องน้องสุดท้องไม่เป็นไรเราก็รักนะอะไรเงี้ย ไปทัวร์คอนเสิร์ตกัน แล้วเราก็ไปญี่ปุ่นเนาะ
อืม
อืม
ลงจากเครื่องปุ๊บ คือทุกคนก็เหนื่อยง่วง คือแบบว่าอยากจะเข้าโรงแรมไปพักผ่อนละ
อืมอืมอืม
อยากไปเที่ยวดิสนีย์
อยากไปดิสนีย์
แล้วขอโทษนะคะ อากาศเย็นมาก ฝนก็ตกทุกคนแบบว่า
ก็ลงตอนเช้าด้วยอ่ะ
ไปตอนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวค่อยไปดีกว่าไหมหญิง ไม่เดี๋ยวเราไม่มีเวลาอยากไปดิสนีย์
แต่เรื่องดิสนีย์เป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนเข้าใจได้
ทุกคนเข้าใจแล้วนางอ่ะ ขอขอดิสนีย์ต่ออีกนิดนึงนะ นางโทษนะคะ
ฉันชอบฉันชอบคุณในหวานเลย
จำได้เฉยเลยอ่ะ คือนางซื้อทิงเกอร์เบลมา
ถูก
อ่า
เหมือนเป็นกุญพวงกุญแจใช่ไหม
ต้องเนี่ยจะเล่าอยู่เหมือนกัน
อ่า
แล้วคนดูแลของนาง
ไม่ที่ห้อยโทรศัพท์
อ่า
อ๋อห้อยโทรศัพท์
ที่ช่วยโอ้
เป็นกุญแจแหละเป็นกุญแจเป็น
หรืออะไรก็ไม่รู้
อ่า
chain แหละ
แล้ว คนดูแลซื้อมาเหมือนกันเป๊ะ
อ่าอ่า
แล้วกลับไปตอนต้นนะ ที่ขี้ลืมจำกันได้เนาะ
อ่าอ่า
นางทำหายจ้ะ
อ่าอ่า
หายเสร็จอ่ะคนเรา
หายวันที่เราจะต้องบินกลับกรุงเทพ
ใช่วันที่เราจะกลับแล้ว แต่ว่าในกรณีนี้ถ้าหายเราควรจะทำยังไง
ก็คือต้องยอมตัดเออมันจะตัดใจไปเถอะ
ก็ต้องยอมมัน no
นางจะไปเอาของผู้จัดการ แย่มาก นางบอกว่าพี่คะของพี่ยังไงแล้วคือ
เออ
เข้าใจป้าเอาเขาจะเอาของคนอื่นด้วยอ่ะ
แล้วพี่คนนี้ก็บอกว่า
แต่พี่ซื้อของพี่มา
ใช่คือต่างคนต่างซื้อแต่แบบเหมือนกันไง
ไม่พี่ไม่ได้ซื้อหนูซื้อให้
อ๋อไม่ซื้อให้เขา
แต่เอากลับมาก็น่าเกลียดอยู่ดีแหละ
เออซื้อให้เขาจะขอคืน
น่าเกลียดน่าเกลียดแบบน่าเกลียดไม่ไหว
ซื้อให้เขาจังหวะให้ก็บอกใช้ด้วยกันนะพอของเขาหายเอาคืนมา
อืม
นึกออกปะ
คือยังไงก่อน
โอเคปะ
ใช่แล้วช่วงหน้าจะเป็นโชว์บูชาครูอ่ะไม่อยากทำแล้วเลยอ่ะ
หมดศรัทธาแม่
แต่ก็น่ารักจะตายจะอยู่ด้วยกันมันเป็นมิตรภาพที่ดีแบบที่
มาก
สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือแบบยี่สิบกว่าปีอะเวลากลับมาเจอกันเหมือนมันต่อกันติดเสมอถูกไหม
เราก็ยังติดต่อกันตลอดเลยเนาะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วว่าถ้าว่างก็นัดเจอกัน
ก็ยังนัดกันอยู่
นั่นแหละคุณคุณหญิงนี่แบบแต่ตอนนี้เนี่ยมีละครกับ
ผลงาน
นางฟ้าเขา
จริงๆยายก็เล่นด้วยแต่ไม่ได้เจอกันใช
เออแต่ว่านิดเดียวหลั่งๆงานคุณที่ทำไมมันไป go regional go international อะไรหนักหนาจังเลยอ่ะคุณ
ก็ไม่มันเหมือนแบบช่วงอย่าง One for the Road ด้วยกันมันก็เป็น
อืมอืม
timing คาบเกี่ยวกับหนัง Netflix ที่มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาไม่มีมันก็ไม่มีนะคะ
เออเออ